เย้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer นะคะเย้นะคะ วันนี้นะคะ พี่นพก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่นพก็แบบว่าใช้เสียงอะไรไม่ได้เลยนะคะ ต้องงดใช้เสียงนะคะ ว่าคุณพ่อก็นอนอยู่เนาะ ว่าวันนี้นะคะ พี่นพก็จะมาเปิด กล่อง เอส คิว ซี ก็คือกล่องที่ตรวจการ์ดนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ สี่ ชุดนะคะ การ์ดที่ผมส่งไป ซึ่งเขาส่งกลับมาทีเดียวเลยนะคะ ในกล่องนี้นะคะ ผมจะเอามาเปิด นะคะ อันที่หนึ่งก็มีมิว เอาไม่ใช่มีอีวุย มีลิซาดอนสี่ใบนะคะ แล้วก็อ่า มิวเกาะกับลิซาดอนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นคาบิกอนค่ะ วันนี้เราจะเปิดอันไหนก่อนนะคะ เรามาเปิดกันดีกว่าเอ่ย จะมีอะไรข้างใน เราก็ต้อง ลุยค่ะ นี่คือมีดปอกผลไม้นะคะ มันหามีดไม่ได้ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเนาะ อ่า ด้านนี้เสร็จแล้ว ไปก็อีกด้านหนึ่งนะคะ รอบหน้านะคะ พี่นกคิดอยู่ว่าแบบ จะลองส่งเกรดไปต่างประเทศดู จะลอง อ่า ใช้บริการของ ของอีก อีกบริษัทหนึ่งเนาะ แต่ว่าคือมัน ราคาค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ แต่มันมีโปรโมชั่นที่แบบว่าเป็นรายปีเลยเนาะ ก็อยากจะรู้เหมือนกัน เพราะว่าผม ไม่แน่ใจว่า เอส คิว ซี เนี่ย มัน ทั่วโลกเขาจะยอมรับไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าคือการให้เกรดเขาอะ ยากกว่าของต่างประเทศอีกนะคะ ที่เขาลองเอา ตัวของ เอส คิว ซี ที่ได้เก้าที่ได้สิบเงินน่ะ เอาไปตรวจที่ต่างประเทศอะค่ะ มันได้ มันได้เกรดเงินนะคะ ได้เกรดเงินเนาะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราจะเอาอันไหนก่อนดีเอ่ย อ่า เอาอันไหนก่อนดี ผมว่าอันแรก น่าจะโอเคนะ อันแรกดีไหม สอง สาม สี่ มันจะเป็น มันจะมีอันนึงที่เป็นลิซาดอนล้วนนะคะ ที่เป็นลิซาดอน ยี่สิบห้า ปีนะคะ ใช่ ลิซาดอน ยี่สิบห้า ปี เพราะผมยังไม่ได้สิบทองเลยนะคะ แล้วก็ผมก็มีอยู่กระตักหนึ่ง อือฮึ เอาล่ะ ผมจะทำการเลือก กล่องแรกนะคะ กล่องแรก เนาะ กล่องแรกเราจะได้อะไร เอ๊ะ แต่ผมเห็นแวบๆนะ แวบๆ เห็นเป็นเหมือนสีทองอ่ะ โอ้ มันเหมือนสีทองมากเลย เหมือนสีทอง มันจะเป็นทองไหม จะเป็นทองหรือเปล่า นะคะ เอามาเถอะ แล้วมาแกะบับเบิ้ลกันเถอะค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเฉลยไปแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมเฉลยไปแล้วนะ ยัง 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 ยังไม่ได้เฉลย แค่บอกเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชุดแรกนี่จะเป็นชุดอะไร ที่เราจะ เปิดในตอนนี้นะคะ เอาล่ะ แกะ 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 พยายาม อ่า ตัดบับเบิ้ลให้มัน เรียบร้อยที่สุดค่ะ เพราะเผื่อจะได้ใช้บับเบิ้ลในอนาคต <laughs> ของที่ผมส่งให้เพื่อนๆนะคะ ของรางวัลเนาะ อ่า ของ ของผมนี่คือมันเป็นบริษัทของผมเองเนาะ ที่มีการ ส่งของรางวัล อ่า ส่งผ่านเคอรี่นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า มีรหัสเนาะ แต่ผมไม่ค่อย โพสต์รหัสให้เพื่อนๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่ได้ของรางวัลไม่ครบก็บอกนะคะ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ใบแรกของญี่ปุ่น แต่ผมก็ยังไม่รู้เลย ลองลุ้นกันเถอะค่ะว่าจะเป็นอะไร ยังไม่รู้เลยว่าเป็นชุดอะไร แต่เป็นของญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แต่จะว่าไปแล้ว ถ้าพูดถึงของญี่ปุ่นเนี่ย เมื่อกี้เช็คหน้ากล้อง แป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะ มันเหมือนมันเบลอเบลออะ เบลอเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ไม่ใช่ละ มันเบลอจริงๆนะ นี่ ได้เก้าค่ะ อ่า กราเซียนะคะ กราเซียได้เก้า เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้เบลอ อ่า เดี๋ยวผมต้องหาวิธีทำให้มันไม่เบลอก่อนเนาะ แปลกอะ มันเบลอได้ไง อันนี้กล้องด้านหลังนะคะ เป็นกล้องที่ใช้ทุกๆครั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ มันมี แล้วสุดท้ายนี่ อ่า นี่เลยค่ะ ได้เก้านะคะ กราเซีย ถ้าเกิดภาษาอังกฤษใช้กราเซออนค่ะ กราเซออนนะคะ นี่เห็นไหม กราเซียเล่นกับเพื่อนๆนะคะ มียันซัม ปิกาจู มาริวนะคะ มาริวกับมาริวรินะคะ ได้เก้าค่ะ แต่ผมว่าก็โอเคละ ผมได้ อ่า ใส่กรอบเนี่ย คือมันอยู่ได้ถาวร เพราะฉะนั้นผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้ว ที่ผมส่ง ส่งตัวเนี่ย เพราะว่ามันใส่กรอบให้เราด้วยนะคะ เอานะคะ นี่เป็นของไทยหรือเปล่า หรือของฝรั่งนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดอีวุยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กาเซียออก โอ้ โจเทออนนะคะ อันนี้ที่เราเปิดในกล่องคราวก่อนจำได้ไหมเอ่ย กล่องโจเทออนนะคะ พรีเมียมนะคะ ดูสิ นี่ขนาดแบบที่ว่าแกะออกจากกล่องแล้วก็ใส่ซองแล้วก็ใส่อันนั้นอย่างหนา ได้ เก้าจุดห้า อืม เบื่อมากเลยอ่ะ เฮ้ย เจ็บใจ เจ็บใจจริงๆ ภาษาญี่ปุ่น มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าของไทยหายากมาก <laughs> โอเคเนาะ จะมาดูกันเถอะว่าเป็นอะไร เป็น อ่า อ่า อะไรนะ ไม่ใช่นิเฟีย อ่า ที่เป็นพลังจิตอะค่ะ เอ๊ะ ทำไงดี ชื่ออะไรนะ อ่า ชื่ออะไรวะ เอสพีออน ค่ะ ใช่ใช่ใช่ มันคือ เอสพีออน นะคะ เป็นโปเกมอนพลังจิตนะคะ อ่า เป็น อีวี พลังจิตนะคะ เอสพีออน เนาะ ดูสิกำลังนอนหลับปุ้ยเลยนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ผมเรียง อีวี นะคะ เอสพีออน แล้วก็กราเซีย แล้วก็โวเทออน นะคะ และสุดท้าย มันหลุดเฟรมออกมา เราต้องเอาเฟรมใส่ให้เหมือนกัน จะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นอะไรเอ่ย สุดท้าย เอาละค่ะ อันสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย แต่ว่ารู้แต่ว่าใบสุดท้ายเป็น อ่า ตัวที่ขาดตัวอะไรวะ อันนี้กาเซีย อ๋อ รีเฟีย รีเฟีย อันสุดท้ายคือรีเฟียค่ะ รีเฟียเล่นไอ้กองฟางอยู่นะคะ แต่เราจะได้เกรดอะไร เย้ รีเฟียค่ะ เล่นกองฟางอยู่เลยเนาะ เล่นไปเล่นมาได้ เก้าจุดห้า ค่ะ โอเคเนาะ รีเฟียนะคะ ได้ เก้าจุดห้า โอเคเลยล่ะ สวยงามนะคะ อือหือ สิ่งที่หายไปคือ Centering หายไปจุดห้านะคะ มุมนะคะ หายไปหนึ่งแต้มนะคะ มุมไหนก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยว เอาไว้ค่อยไปตรวจดูอีกทีนึงค่ะ หายไปหนึ่งแต้มเลย <coughs> อันนี้นะคะ อันนี้คือ Espeon นะคะ Surface หายไปหนึ่งแต้มค่ะ ทำไมไม่หยวนกันหน่อยเนาะ ไม่เข้าใจอ่ะ อืม น่าจะพูดหยวนๆให้หน่อยเนาะ <coughs> ถ้าแต้มหายไปแค่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เราจะได้สิบ จะได้สิบเงินนะคะ อือฮึ แต่อันนี้หายไปหนึ่งแต้มเนาะ อืม อันนี้ อันนี้ที่หายไปหายไปเยอะเลยค่ะ หายไปอย่างละ หนึ่ง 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 นะคะ หน้าจอหนึ่ง Centering หนึ่ง แล้วก็ Edge หนึ่ง นะคะ อันนี้ อันนี้ยอมรับนะว่าซื้อมาแบบที่ว่า เออ คนญี่ปุ่นเขาเป็นคนห่อให้นะคะ ไม่ใช่แบบแกะซองใหม่เนาะ S Espeon นะแกะซองใหม่ อันนี้ค่ะออกมาจากกล่องสดๆใหม่ๆเลยนะคะ แต่ดันเจอ Surface ศูนย์จุดห้า แล้วก็ Centering ค่ะ Centering เนี่ย เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยอ่ะ มันเป็นส่วนที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ไม่สามารถ <laughs> ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ อย่างคราวก่อน อี วี สี่ ตัวแรกที่ผมส่งไป ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนจำได้เนาะ ผมได้ อี วี แบ็กกี้ สิบ นะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ทุกอย่างใน เก้าจุดห้า หมดเลยนะคะ เราก็เอาไว้เก็บสะสมค่ะ ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสนะคะ เราเก็บสะสมไว้ ได้ครบละ อี วี ครบละ คราวนี้จะไม่แตะกล่อง อี วี อีก เพราะว่ากล่องก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท อ่า แล้วก็อีวุยแต่ละใบก็ ราคาน่ารักน่าเอ็นดูกันมากเลยค่ะ อือหือ โอเค ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่รางวัลกันเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ พี่นกจะมาแจกรางวัลกันต่อนะคะ หลังจากที่เราไปเปิด เปิดเกรดการ์ดนะคะ อีวุยนะคะ อีกสี่ตัวที่เหลือเนาะ ได้ เก้าจุดห้า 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 และ เก้าจุดห้า หมดเลยนะคะ ขนาด เป็น ไอตัวลีเฟีย มันเป็นโปเกมอนที่แบบ ที่อ่าอะไรนะ ที่ผม แกะออกมาจากซองใหม่ๆเลยนะ คือสั่งจากญี่ปุ่นแล้วก็แกะจากซองใหม่ๆเลย ก็ยังได้ เก้าจุดห้า อยู่ค่ะ เขาบอกว่าไอตัว Surface มีปัญหา มันต้องเคยถูกขูดถูกอะไรมาก่อนเนาะ โอเคค่ะ นี่คือ V-Union นะคะ ของรางวัลแรกเราจะได้ V-Union ตัวไหนเอ่ยนะคะ เราจะแถมกับ ศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะคะ ศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะคะ ศาสตราจารย์เบอร์เน็ต V-Union เราได้โอ้ มิวค่ะ มิว อันนี้ศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะคะ รางวัลแรกของเราคือ มิวค่ะ หนูชื่อมิว ไม่ใช่คนละมิว อ่าศาสตราจารย์เบอร์เน็ตขึ้นไปอีกบนได้ไหม อืม นี้ นี้ นะคะ มิวค่ะ โอเค นี่นะคะ ได้มิวนะคะ V-Union มิว กับศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะคะ อันนี้คือรางวัลหนึ่งรางวัลนะคะ อันที่สองก็คือฮุปป้าวีเนาะฮุปป้าวีนี่คืออยู่ในชุดของ เอ่อ Fusion Art นะคะ อันที่สามกับสี่ก็คือฮากาเนลนะคะ อันที่ห้าก็คือเด็กนี่ค่ะ เด็กอ่า starter deck ระเบิดพลังนะคะ ในนี้เป็นธาตุพืชกับธาตุมืดนะคะ เป็นซารูทนะคะซารูทวีเนาะเป็นธาตุอยู่ในธาตุพืชนะคะ แล้วก็มีธาตุมืดอีกหนึ่งตัวนะคะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันรู้สึกว่ามันจะได้ V หนึ่งใบหรือเปล่า มีตัวนับยังไง ผมว่าไม่เอาดีกว่าตัวนี้เอาออก เพราะว่า ผมไม่มั่นใจ ว่า มันครบไหม เพราะผมดึงออกไปหรือเปล่าไม่ไม่แจกแล้วนะคะตัวนี้ กลัว กลัวมันไม่ครบนะคะ แจกนี่ค่ะ เมตามอนแล้วก็เมตามอนนะคะ แจกเมตามอนนะคะ เมตามอนหนึ่งรางวัลค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นปิกาจูค่ะปิกาจูใส่หมวกนะคะแล้วก็ วาคุกาเมสนะคะวาคุกาเมสหลายๆคนก็คงชอบเนาะเป็นมังกรไฟนะคะ ที่ใครนะ ที่อยู่อ่าอโลล่าใช้อยู่ คาคิหรือเปล่า คาคิน่าจะคาคิ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ โอเคค่ะเรามาทวนรางวัลกันใหม่นะคะรางวัลมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรางวัลนะคะส่วนรางวัลพิเศษมีอยู่นะคะ แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นพี่นก จะจัดมาให้อีกทีเนาะ รางวัลที่หนึ่งนะคะมิวยูเนียนนะคะนี่นะคะ มองไกลๆก็เห็นนะคะมิว มิวยูเนียน นี่เราวับวับวับเลย วับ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  นี่นะคะมิว มิวยูเนียนนะคะ รางวัลที่สองนะคะเป็น ฮูป้านะคะฮูป้า แป๊บนึงเนาะ ขอขยับหน่อย นี่เบอร์เน็ตอยู่กับมิว ฮูป้านะคะฮูป้าฮูป้า เอาไปใช้ได้เลยนะเพราะมันเป็น V ฮูป้าไม่มี V-MAX นะคะไม่มี V-MAX ไม่มี V-Star นะคะ สำหรับชุดของ อ่า Fusion Art นะคะ นี่ มีความสามารถพิเศษด้วยไปอ่านกันเอาเองเนาะ ว่าความสามารถพิเศษมันดีไหมต่อไปก็จะเป็นฮากานิวนะคะ แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ซี เอช อาร์ นะคะ Character Rare นะคะ ฮากานิว กับคู่หูของเขานะคะ ซี เอช อาร์ Character Rare นะคะ มีสองรางวัลนะคะ แล้วก็จะมีบีจูเป็น เมตามอนนะคะ สังเกตตรงข้างล่างนี่นะคะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นรูปเมตามอนเห็นยัง ไม่ต้องเอาลายนิ้วมือฉีมาก็ได้ นะคะ โอ้ จะเห็น โอเค เบอร์นากินไปแล้ว โอเคค่ะ ต่อมานะคะนี่เลย แต่อันนี้คือ สำหรับโปเกมอน โก้เท่านั้นนะคะซึ่งโอกาสจะ drop ได้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าผมนับดูนะมันไม่ถึง น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ ที่จะได้ใบนี้ต่อกล่องนะคะ ซึ่งผมก็มีอยู่จำนวนหนึ่งมีน้อย แต่ว่า ให้ค่ะ เพราะว่ารู้ว่าแฟนคลับปิกาจูเยอะ แล้วก็นี่มีปิกาจูโปเกมอนโกนะคะ ปิกาจูใส่หมวกนี่นะคะ ผมว่าสวยกว่าไอตัว ปิกาจูที่เป็นอันนั้นอีกอะที่เป็นอะไรนะ ปิกาจูที่เป็น promo อีกอะอ่า ต่อมารางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลสุดท้าย บาคุกาเมสค่ะ บาคุกาเมสนะคะเอาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ชอบหันหน้าอย่างนี้ตลอดเลย บาคุกาเมสนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูเนาะ ไปดูในการ์ตูนนะคะ จะรู้ว่า ไอ้หนามข้างหลังเนี่ยห้ามจับ เป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้าจับ บาคุกาเมสจะระเบิดทันทีค่ะ ซึ่ง แบบมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ ตอนที่มันเล่นกันอะเล่นกับอีวีเล่นกับเพื่อนๆที่ริมทะเลเนาะตอนอาโรล่าค่ะ เป็นตอนที่น่ารักมากเลยอะแบบอีวีที่ผู้ที่ไม่มีเจ้าของอย่างเงี้ยที่แล้วก็แต่แล้วก็มาเจอพวกปิกาจูแล้วก็เล่นกัน แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งที่ใครก็ไม่รู้มาจับ ไอ้หนามข้างหลังเนี่ยปุ๊บแล้วมันระเบิดตุ้ม ทุกคนก็ระโดนระเบิดจนหมดทุกคนก็หัวเราะแบบเออตลกดีขำๆอย่างนี้เนาะ ค่ะ เห็นน่ากลัวอย่างนี้บาคุกาเมะก็ ไม่ใช่ว่าน่ากลัวเหมือนที่เห็นนะคะแล้วก็น่ารักดี เนาะเป็นมังกรไฟนะคะ โอเค เรา พูดกันยาวสาวความยืดแล้วนะคะคำถามนะคะ ผมเอาคำถามให้ตอนนี้เลยเพราะว่า ผมจะได้ไม่ต้องไปคั่นตอน ระหว่างที่ดูนะคะคำถามวันนี้นะคะคือ อ่าโปเกมอนอ่า Sword and Shield นะคะ movie เอาไม่ใช่ movie สิ ซีรีส์ที่ออกปัจจุบันเนี่ย มันจะมีซาโตชิกับโกใช่ไหม ให้ทายว่าโก จับโปเกมอนในตำนานได้ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งโปเกมอนในตำนานตัวนั้นคือตัวอะไรคะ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  <laughs> ผมรู้คนคนที่ที่ดู อ่ามุอ่านอะไรนะการ์ตูนน่าจะรู้เนาะว่าโกได้อะไรมานะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นพก็ขอแจกแค่นี้ก่อนเนาะส่วนรางวัลที่เหลือนี้พี่นพจะแจกอะไรนี้ อ่า เดี๋ยวยังไงก็ทักมาหลังไมค์นะคะ รางวัลพิเศษนะคะ โอเคค่ะ พี่นพขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามนะคะ พี่นพจะได้มีกำลังในการทำต่อไปนะคะ ขอตัวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี